สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องฝนทางช่องมิตซูจัดให้ค่ะ วันนี้น้องฝนจะพามาดูรีวิวการแต่งรถอีกแบบนึงนะคะ จะเป็นสไตล์การแต่งที่เน้นทรงสปอร์ตมากขึ้นค่ะ แต่ว่าปกติทรงแต่งที่เราจะแต่งจะเป็นเน้นทรงดุนะคะ แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าอยากได้เป็นทรงสปอร์ตนะคะ โดยที่ไม่เอาดุมาก แต่ว่ายังยังยังคงความเดิมไว้ แล้วก็ทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้ เราอะแต่งให้ลูกค้าแบบไหนกันนะคะนะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าเราก็ยังทำทรงหน้าดำอยู่นะคะ จะเป็นดำ สองชิ้นนะคะอย่างนี้ เราจะทำสีเป็นดำเงาให้ลูกค้าค่ะนะคะ แล้วก็ตัวเดิมตัวนี้นะคะ ด้านหน้าตัวนี้จะยังคงความสปอร์ต ที่มากับตัวรถอยู่ก็คือเราจะทำเป็นสีโครเมียมเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ จะยังเป็นสีโครเมียมอยู่นะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็เราจะใส่เป็นตัวครอบไฟหน้าเข้าไปให้นะคะ ตัวนี้สีดำตัดเข้าไป ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวอักษรตัวไททันสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ดูสวยมากค่ะ ตัวนี้จะดูทรงสปอร์ตมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวด้านล่างนะคะ เราจะใส่เป็นสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้ นะคะ ส่วนหูตรงแดงตรงนี้นะคะ จะเป็นหูหลอกนะคะ จะใช้งานจริงไม่ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะตัวไฟตัดหมอกเราจะใส่ครอบเข้าไปให้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ดูสวยดูสปอร์ตค่ะ ตัวนี้จะทำให้สีดำตัดกับตัวสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้ สวยมากค่ะตัวนี้ ส่วนมาด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะใส่คิ้วล้อเข้าไปให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อ นะคะ ชิ้นเดียวเลยนะคะ ตัวนี้ จะเป็นคิ้วล้อหกนิ้วแบบหมุดนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ ด้านล่างตัวนี้นำเสนอเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กแบบใหม่ที่เราใส่ให้ลูกค้านะคะ ซึ่งปกติมันจะเป็นริมสีขาวใช่ไหมคะ ที่ลูกค้าเคยเห็นนะคะ ส่วนตัวนี้เราจะใส่เป็นแม็กขอบสิบแปดแต่ว่าเป็นริมแดงให้ค่ะตัวนี้นะคะ สวยมากค่ะ เข้ากับรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ มาด้านข้างกันเลยนะคะ ตัวนี้ อย่างที่น้องฝนบอกนะคะว่าเราจะเราจะเหลือความสปอร์ตแบบเดิมๆไว้ด้วยนะคะ ซึ่งก็คือกระจกมองข้างตัวนี้นะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ จะตัดกับตัวรถนะคะตัวนี้ ส่วนมาด้านข้างนะคะ ด้านข้างเราจะใส่เป็นเบ้ามือนะคะ เบ้ามือตัวนี้ก็คือตัวกันรอยนะคะ อย่างผู้หญิงนะคะ จะเล็บยาวมีแหวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะป้องกันได้เยอะเลยค่ะตัวนี้นะคะ แล้วก็บันไดข้างค่ะ เราจะทำเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ ทำให้ด้านข้างดูดุดูสปอร์ตนะคะ แล้วก็มากันที่ด้านบนเลยค่ะ ตัวนี้ เราจะใส่เป็นราวหลังคาเข้าไปให้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะทำให้รถดูทรงสปอร์ตมากค่ะตัวนี้ ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ มาด้านหลังกันเลยตรงนี้นะคะ roll bar ตัวนี้ค่ะ เป็น roll bar ทรงสปอร์ตค่ะ สีดำนะคะ จะตัดกับตัวรถสีขาวค่ะ ดูสปอร์ตดูสวย แล้วก็ดูเข้ากับตัวราวหลังคาลงมา ตัว sport bar นะคะ ตัวนี้สวยมากค่ะ แล้วก็มากันที่ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะตัวนี้ ด้านหลังตัวนี้เราจะใส่เป็นครอบไฟด้านหลังเข้าไปให้ค่ะ ตัดกับเส้นสีแดง จะเข้ากับล้อแม็กค่ะ ดูเข้ากันมากสวยมากค่ะ แล้วก็ตัวด้านหลังตัวนี้แต่งเพิ่มเข้าไปให้ ก็คือจะเป็นเราจะอันเนี้ยเราจะทำสีก็คือทำสีเป็นสีดำเงาให้ค่ะ ตัวนี้นะคะ สวยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ จะตัดกับตัวเบ้าด้านหลังมือจับนะคะ จะตัดดำโครเมียมค่ะ ดูสวยมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้น้องฝนจะพาไปดูออปชันนะคะ ตัวนี้ว่าตัวนี้เป็นรถรุ่นไหนนะคะ ตัวนี้ เข้ามาที่ด้านในกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถตัวท็อปสุดก็คือตัว จี ที Premium นะคะ แต่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ ซึ่งความแตกต่างเลยก็จะมีเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นตัวเนี่ยค่ะ เปิดขึ้นมาก็จะเจอเลยเบาะไฟฟ้านะคะ เนี่ยค่ะ ปรับได้แปดทิศทางนะคะเบาะไฟฟ้าตัวนี้ ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction ปรับได้สี่ทิศทางนะคะ ขึ้นลงเข้าออกได้นะคะ ตัวนี้ ด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็น ปุ่มรับสายวางสายนะคะ ตัวนี้ เร่งเสียงเครื่องเสียงได้นะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะ standard ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวด้านหน้านะคะ ตัวด้านหน้าจะเป็นตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบสัมผัสนะคะ ตัวนี้จะเป็นจอ touch screen ค่ะ ส่วนแอร์ก็จะเป็นระบบแอร์ auto นะคะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะคะ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงให้นะคะ แล้วก็แต่ว่าในรถคันนี้นะคะ ก็คือเงื่อนไขในการทำงานของระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงนะคะ รถคือรถต้องจอดนี่คือรถต้องจอดทางเรียบนะคะ ล้อตรงนะคะ รถถึงจะทำงานได้ แล้วก็ความเร็วสัมพันธ์ก็ต้องสัมพันธ์กับรถคันหน้าด้วยนะคะ แล้วก็มาที่ด้านหลังกันเลยนะคะ ตัวนี้ ด้านหลังตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวพรีเมียมสุดเลย ตัวท็อปสุดของตัวพี่ตั้นของเรานะคะ ตัวนี้เราจะมีระบบตัวนี้นะคะ ก็คือระบบเป็น ตัวกรองอากาศก็คือดูดอากาศจากภายหน้าด้านหน้านะคะ มาสู่ด้านหลัง เพื่อให้ด้านหลังเนี่ยค่ะ รับความเย็นได้เต็มที่ก็คือข้างหลังไม่ต้องนั่งร้อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ การแต่งรถของเราวันนี้เป็นแนวทางอีกแบบหนึ่งที่เราแต่งให้ลูกค้านะคะ โดยที่เรายังเน้นความสวยและก็ความสปอร์ตเดิมๆอยู่นะคะ แต่เราแต่งเสริมให้ลูกค้า ซึ่งทำให้ดูเข้ากันกับ ตัวสีโครเมียมที่เดิมๆที่มาจากโรงงานนะคะทำให้รถดูสวยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้องฝนอยากจะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้น้องฝนแล้วก็ ถ้ามีตรงไหนที่ อาจจะเป็นคลิปใหม่ที่น้องฝนทำอยู่ อาจจะยังไม่ค่อยคล่องนะคะ ถ้ามีตรงไหน แนะนำหรือว่าติชมมาก็คือคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ